ดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ช่องปลุกไฟในตัว EP 3 วันที่ใจช้าแต่ชีวิตยังไปต่อครับ เชิญรับฟังได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Space Out Podcast พื้นที่ที่เราจะมาชวนคุณหยุดคิดและปล่อยให้ใจได้พัก วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ วันที่ใจช้า แต่ชีวิตยังไปต่อ เคยไหม ตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนโลกวิ่ง แต่หัวใจเราเดินช้า หยิบโทรศัพท์ก็หนัก เปิดแชทแล้วเงียบ งานก็รอ ท้องฟ้าก็ดูหม่นๆ แม้ไม่มีเมฆ วันนี้ผมหรือฉันอยากชวนคุณพักหายใจสั้นๆ แล้วค่อยๆ เดินไปด้วยกัน เมื่ออาทิตย์ก่อน แพร เพื่อนร่วมงานของฉัน พลาดโปรเจกต์ใหญ่ เธอพูดว่า รู้สึกตัวเองช้ามาก คนอื่นไปถึงไหนแล้ว วันนั้นฝนตก ใต้ร่มเดียวกัน เราเดินช้าๆ ไปซื้อข้าวแกง เจ้าของร้านถามแค่ว่า เอาเผ็ดน้อยไหม คำธรรมดาธรรมดาทำแพรยิ้มจางๆ เรานั่งริมหน้าต่างมองหยดฝนไหลลงกระจก แพรบอกว่า เวลาที่ใจช้า เธอชอบล้างจานให้หมดก่อนหนึ่งใบ แค่นั้นก็เหมือนได้ชนะบางอย่างเล็กๆ พอล้างใบแรก ใบที่สองก็ง่ายขึ้น เธอไม่ได้เร็วขึ้นทันทีหรอก แต่เริ่มไหลเบาๆอีกครั้ง วันใจช้าไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว มันคือสัญญาณให้เราปรับเกียร์ ชีวิตไม่ใช่ทางด่วน มันเป็นถนนในเมืองที่มีไฟแดง ทางม้าลาย และร้านขายน้ำชา ลองใช้สูตรสั้นๆนี้วันนี้เลย 1. ลมหายใจตั้งหลัก หลับตา หายใจเข้า 4 วินาที กลั้น 2 วินาที และค่อยๆ ผ่อนออก 6 วินาที ทำ3รอบ ให้สมองรู้ว่าตอนนี้ปลอดภัย หนึ่งอย่างเล็กๆ แต่เห็นผล เก็บเตียง ล้างแก้ว ตอบอีเมลหนึ่งฉบับ หรือเดิน 5 นาที ให้ร่างกายขยับก่อนหัวใจจะตามหนึ่งข้อความถึงคนที่แคร์ คือคิดถึงนะ หรือขอบคุณที่อยู่ข้างๆ การส่งความอ่อนโยนออกไป เป็นทางลัดพาใจเรากลับบ้าน และถ้าเสียงในหัวดังเกินไป ให้ถามตัวเองแค่สองข้อ วันนี้ฉันควบคุมอะไรได้จริง ถ้าทำได้เพียงอย่างเดียว ฉันจะเลือกทำอะไร คำตอบไม่ต้องสวยหรู พอเป็นสะพานให้ก้าวต่อก็พอ บางครั้ง นาฬิกาหัวใจไม่ตรงกับนาฬิกาโลก ก็ไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องทันใครทุกวัน ขอแค่ทันตัวเองในวันนี้พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่ในวันที่ใจช้า ลองวางไหล่ลงสักนิด หายใจลึกอีกหน่อย แล้วทำหนึ่งอย่างเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้า ฉันอยู่ตรงนี้ เป็นเพื่อนร่วมทางให้เสมอ ถ้าชอบตอนนี้ ฝากกดติดตามหรือรีวิวสั้นๆ ให้พลังทีมทำพอดแคสต์ด้วยนะครับ ตอนหน้าเริ่มใหม่ในที่เดิม เราจะคุยกันว่า จะกลับมายืนจุดเดิมให้รู้สึกใหม่ได้ยังไง ขอบคุณที่ฟัง แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า บางครั้งคำตอบไม่ได้อยู่ที่ที่ใหม่ แต่อยู่ที่มุมมองใหม่ในที่เดิม EP 4 เริ่มใหม่ในที่เดิม ฟังแล้วใจอุ่นขึ้น กดติดตามรอได้เลย จากวันที่ใจช้า สู่การเริ่มใหม่ในที่เดิม กลับไปที่เดิมได้โดยไม่กลับไปเป็นคนเดิมได้ยังไง มาฟังพร้อมกันใน EP 4 กดติดตามไว้เลย